ำว่าตำรับก็คือเมื่อไหร่ที่สมุนไพรหลัก สมุนไพรหลักเขาออกฤทธิ์อะค่ะพอเขาออกฤทธิ์มันจะมีตัวที่มันเกินนะคะ มันเกินโดสอะค่ะ ร่างกายจะต้องขับออก แล้วตัวไหนล่ะที่จะช่วยในการขับออกแน่นอนเขาจะต้องมีตัวขับพิษที่จะมารองรับ แล้วตัวไหนล่ะที่ไปช่วยสมมติคุณไป search หาว่าเอ้ยฉันฉันเป็นไตอ่ะฉันจะกินตัวนี้ช่วยในเรื่องไตสมมุตินะคะ ช่วยในเรื่องไตพอช่วยไตเอาแล้วตับล่ะใครจะดูกระเพาะอาหารล่ะใครจะดูมันก็เลยมีสมุนไพรรองขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตัวไหนที่มันไม่สามารถที่จะทำงานของมันเองได้ ก็จะมีสมุนไพรที่เขาไปช่วยผลักดันให้มันให้มันมีฤทธิ์แรงขึ้นหรือดีขึ้นนะคะเขาเรียกว่าตัวไปเสริมฤทธิ์กันนี่เลยค่ะ ก็คือมันมีความเป็นตำรับหลักรองชี้เป้า แล้วก็ต้องมีตัวต้านพิษด้วย การกินสมุนไพรเดี่ยวก็คือมีแต่ยาหลักค่ะ แต่ไม่มียารอง คือไม่มีตัวไหนล่ะ สมมติกินตัวหลักแล้วไปช่วยแล้วแหละเออช่วยเจ็บคอช่วยลดไข้ แต่ว่าทุกอย่างที่มันเกินล่ะ มันเกินโดส มันเกินโดสมันไปไหน มันก็จะไปสะสมอยู่ที่ตับเพื่อรอการขับออกที่ไต แต่ถ้าไตมันเอาไม่หมดล่ะ ช่วยไม่หมดล่ะ แล้วจะมีตัวไหนที่ไปช่วยไตให้มันช่วยขับออกมาได้อีก นั่นแหละค่ะ คือความเป็นตำรับ